มาแล้วนะครับผมรอก WOLF STEALTH นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับผมลูกปืนแปดบวกหนึ่งตลับนะครับรอบ ห้าจุดสอง นะครับเฟืองเป็นระบบ ซี เอ็น ซี นะครับอลูมิเนียม T นะครับ ที หก นะครับแข็งกว่าเฟืองอลูมิเนียมทั่วไปถึงเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแขนคู่เป็นคาร์บอนนะครับโรเตอร์และ body ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับ spool อลูมิเนียม anodize สีดำนะครับแขนกว้านชิ้นเดียวไร้รอยต่อนะครับนี่นะครับหมุนลื่นๆเลยนะครับด้วยระบบเรียงสายแบบตัวหนอนแท้ๆเลยนะครับผมระบบซีลกันน้ำให้มาทุกจุดเลยนะครับนี่นะครับผ้าเบรกก็จะเป็นคาร์บอนแท้ๆนะครับเดี๋ยวฟังคลิกเสียงกันนะครับ โอ้โห นี่ครับใสๆเลยนะครับมีเบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน นะครับราคาเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทลูกปืนเล่นสำหรับงานน้ำเค็มโดยเฉพาะนะครับตัวนี้นะครับใครมองหารอกตกหมึกตัวนี้ไม่น่าพลาดนะครับอย่าลืมนะครับรอก WOLF STEALTH จากค่าย Wolf ของไทยแลนด์นะครับผมสเปคคุ้มมากๆภายในเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่จะเป็นภายในของเจ้ารอก WOLF STEALTH นะครับสเปคจัดมาเต็มมากๆนะครับผ้าเบรกคาร์บอนนะครับนี่แขนกว้างชิ้นเดียวไร้รอยต่อนะครับ อันนี้ฝาเบรกมีซีลยางมาให้นะครับแขนเกลียวแขนคู่มีซีลยางมาให้แขนคู่เป็นคาร์บอนเฟืองอลูมิเนียม ที หนึ่ง นะครับ ที หก นะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับทนกว่าเฟืองอลูมิเนียม zinc ทั่วไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่นะครับภายในนะครับ อันนี้ไฮไลท์เฟืองตัวหนอนนะครับ มีลูกปืนมาให้เรียบร้อยนะครับใช้กันยาวๆเลยนะครับมีลูกปืนกันน้ำเค็มนะครับให้มาพร้อมเลยนะครับอันนี้ฝั่งฝั่ง body หนาๆนะครับคาร์บอนล้วนๆนะครับผมมีลูกปืนใต้ spool นะครับคลิกเสียงแบบเขาควายนะครับน็อตยึดโรเตอร์นะครับมีแบบลูกปืนมาให้เป็นแบบรอกราคาแพงๆเลยนะครับผมนี่ภายในนะครับของเจ้ารอก WOLF STEALTH รอกตกหมึกนะครับใครหารอกตกหมึกราคานี้โหบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผม